ลูกนี้กันนะครับนะอยู่โรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์ได้ลูกฟรีคิกนะครับรับหน้าที่โดยน้องตั้งตั้งปณิธานปินทวีรุตนะครับกรรมการเป่านกหวีดน้องตั้งเตะไปแล้วแล้วก็น้องแฟ้มโหม่งลูกนี้นะครับโอ้โหเปลี่ยนทิศเข้าประตูไปเลยมาดูภาพ replay กันอีกทีหนึ่งนะครับนี่น้องตั้งโยนไปสวยงามพระรามแปดเลยนะครับนะเหมือนกับนัดหมายกันไว้เลยนะครับคนแรกกองหลังของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครกระโดดขึ้นโหม่งนะครับสูงกว่าน้องแฟ้มแต่น้องแฟ้มหาช่องจังหวะได้ดีเหลือเกินนะครับนะลูกมาลงตรงน้องแฟ้มบดีโหม่งสะบัดเปลี่ยนทิศทางไปนิดหนึ่งนะครับผู้รักษาประตูหลงทางเลยนะครับเข้าไปอย่างสุดสวยนะครับทำให้โรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์หรือยูโรขึ้นนำแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และลูกนี้ก็เป็นลูกที่หกสิบแล้วนะครับนะที่ได้บันทึกเอาไว้นะครับนะในการทำประตูของน้องแฟ้มพิชาชาญนำสีใหม่ลูกชายของผมนะครับ และแล้วมาดูความสวยงามนะครับน้องแฟ้มยกมือไหว้พี่ตั้งนะครับนะนี่นะครับนะลูกใครเอ่ยสอนมาดีเหลือเกิน <laughs> โอเคนะครับ งาน สามิตรโฟโต้นะครับต้องขอขอบคุณเพจ แล้วก็คลิปแล้วก็ภาพจากสามิตรโฟโต้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะที่กระผมได้นำเอามาพากในช่องน้องแฟ้มนะครับ Faem Channel
พิชชานดำที่ใหม่วิ่งไม่เคยคลาย สู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ